เวลาที่น้องๆออกมาเล่นนะคะ แล้วมีเราที่นั่งดูอยู่นะคะ ลูฟี่ก็จะงงๆนิดนึง แต่ก็จะวิ่งเล่นเหมือนเดิมค่ะ ส่วนซันนี่นะคะ น้องจะนิ่งอยู่ที่เดิมอะทุกคน คือเหมือนแบบว่าพอเห็นเราอะน้องก็จะนิ่งๆ เหมือนไม่กล้าเล่นอะไรอย่างงี้ ส่วนลูฟี่ไม่ต้องพูดถึงค่ะ ก็คือเล่นวิ่งเล่นแบบซนมากลูฟี่ ส่วนซันนี่ก็ยังแอบมองเราอยู่เหมือนเดิมนะคะ ว่าไปหรือยัง
โอ้ยมาเล่นด้วยกันสิมา โอ้ผมเล่นอยู่คนเดียวนี่โอ้ไหนมองดูสิ โอ้ผมเริ่มจะเหนื่อยแล้วนะ ไม่เห็นมีใครเล่นกับผมเลยเอองั้นผมเข้าไปบ้านดีกว่า ผมออกมาดูดีกว่านะเอ้ยยังไม่ไปอีกเหรอ ผมมาผมออกมาเล่นด้วยก็ได้โอ้อีหยังนี่ แอบมองอะไรครับ
ซันนี่หนูจะนิ่งอีกนานไหมลูกหืม
เอ้ยฉันฉันนี่ไม่กล้าเล่นเลยอ่ะ มีคงแอบมอง
ลูฟี่ ลูฟี่ลูก หัวลูกเต็มจอเลยลูก ลูกครับ
พี่ทำอะไร พี่ พี่หน้าใหญ่มากลูก
ก็ผมอยากเล่นด้วยอะครับไม่ได้หรอไง เอ้ยยังไม่ไปอีกเหรอ ฉันนี่รอหนูไปก่อนฉันนี่ถึงจะไปเล่นนะ
พอเราไปแอบน้องนะคะ น้องไม่เห็นเราน้องก็เลยออกไปเล่นนะทุกคนดูซันนี่ก็ออกไปวิ่งเล่นแบบสนุกมาก สรุปก็คือซันนี่ขี้อายนั่นเองค่ะทุกคน